เบนซิน 95กับ
ครับ
91 สองอย่าง
ครับ
เวลาผมไปเติมน้ำมันทำไมเห็นเด็กปั๊มยังบอกว่าพี่เอาไร้สารไหมน่บางคน 95 แล้วมีสติ๊กเกอร์บวก 2 ไปติดไว้อีกหน่อยนึงบางปั๊มให้เรารู้สึกว่าโอ้โหยิ่งสูงยิ่งดีเนี่ย
กำลังมีการเปลี่ยนแปลงครับอย่างสติ๊กเกอร์ที่ตู้จ่ายที่ปั๊มนะครับขณะนี้เนี่ยแทบจะ 100% แล้วครับที่เอาพวก 97 95 บวก 2 นี่ออกไปให้เหลือ 95 กับ 91 ซึ่งเป็นตัวเลข ตามที่กฎหมายกำหนดคือเป็นอัตราเป็น ค่าออกเทนขั้นต่ำของแต่ละชนิดแล้วก็มีการอบรม บุคลากรในปั๊มน้ำมันนะครับคำว่าไร้สารนี่จะต้องเลิกครับต้องพูดว่า 95 หรือ 91 นะครับ
ทุกวันนี้เห็นไร้สารไร้สาร
ครับ มิฉะนั้นคนก็จะเข้าใจว่า 95 เนี่ยเป็นไร้สาร 91 มีสารแล้วก็ไม่กล้าไปเติม 91 กันซึ่งความจริงน้ำมันที่มีสารตะกั่วนั้นหมดสิ้นไปจากประเทศไทยหลายปีแล้วครับผมขอเรียนอีกครั้งนึงว่าทุกชนิดของน้ำมันเบนซินมีไร้สารทั้งสิ้น
ท่านรองครับนิสัยคนไทยที่บอกว่าชอบออกเทนสูงๆเนี่ย
ครับ
ผมไม่เชื่อว่าเกิดเฉพาะกำเนิดมีคนบอกว่า บริษัทน้ำมันน่ะเป็นคนที่ทำให้เขาคิดอย่างนั้นจริงไหม
ครับมีส่วนครับจริงครับเพราะว่าระยะหนึ่งเนี่ยเราต้องต่อสู้กับ การรณรงค์ที่จะให้คนหันมานิยมน้ำมันไร้สารตะกั่วเมื่อก่อนเรามีน้ำมันมีตะกั่ว แล้วก็เราพยายามที่จะเลิกเราสร้างน้ำมันไร้สารตะกั่วขึ้นมาแข่งขันไอ้คำว่าไร้สารมันถึงขึ้นมาติดปากเพราะตอนนั้นทุกคนก็เชียร์กันว่าไร้สารนี่มันดีกว่ามีสาร แต่ขณะเดียวกันในขณะที่ทำไร้สารช่วงแรกเนี่ยมันมีความจำเป็นที่เราจะต้องปรับค่าออกเทนให้สูงขึ้นไป นะครับอันนี้ส่วนหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาในเชิงเทคนิค
โฆษณาอย่างของปตท.นี่มีส่วนไหมครับที่ทำให้คนเข้าใจผิดอาจจะโดยบังเอิญหรือตั้งใจไม่ทราบอย่างเช่น ต้องวิ่ง เห็นเป็นเส้นเลยนะอย่างเงี้ยเร็วมากเลยโอ้โหอย่างนี้แสดงว่าออกเทนสูง
กลยุทธ์ทางการตลาดนะครับในช่วงที่เรามีการรณรงค์แล้วก็ให้หันกลับมาใช้ไร้สารจริงๆแล้วปตท.ก็เป็นคนแรกเลยนะครับที่ตัดสินใจไปซึ่งขณะนั้นก็จะมีคำถามมากพอสมควรนะครับว่าเอ๊ะเป็นไร้สารแล้วจะเหมาะกับรถยนต์ไหมอะไรไหมนะครับอันนี้เพื่อจะแก้ปัญหาในเชิงเทคนิคเหมือนกันนะครับในเชิงจิตวิทยาแล้วว่าจริงๆแล้ว มันใช้ได้นะครับแล้วก็ออกเทนก็สามารถทำให้สูงได้ในขณะนั้นเราก็เลยออกมาในลักษณะนั้นนะครับซึ่งไม่ใช่เฉพาะปตท.เพราะฉะนั้นถ้าขณะนั้นใครตกอันนี้ไปเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาแต่ขณะนี้ผมคิดว่าทาง
ครับ
ผู้ดูแลนโยบายนะครับคือสพช.ก็ให้ความสำคัญแล้วก็คิดว่าตัว 95 เนี่ยนะมันก็น่าจะเหมาะกับรถยนต์ในประเทศไทย
ครับ
นะครับเมื่อเหมาะอยู่แล้วเนี่ยนะแล้ว95 ก็สิ่งที่มันชี้เห็นชัดนะครับคือ 95 เนี่ยจะถูก 97 ประมาณ 1 เหรียญ ทุกๆ 1 เหรียญก็จะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยถูกไปประมาณ 24 สตางค์นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คงต้องจะมาหันมาเปลี่ยนและรณรงค์ให้เข้าใจสมัยว่ารถประเภทใดเหมาะกับ 95 รถประเภทใดเหมาะกับ 91 นะครับเพื่อให้เกิดการใช้ที่ดี
ครับ ครับ
เราเติมน้ำมันที่คุณภาพสูงเกินไป นะครับไปเติมชนิดที่มันคุณภาพเหมาะสมกับรถของเราก็ลดค่าใช้จ่ายได้เหมือนกัน นะครับ
หมายความว่าขณะนี้เนี่ยทางการเห็นบอกว่า